กับกายสิเป็นไงทำงานเยอะไหม เริ่มเยอะแล้วเนาะ เอาจิตมาอยู่กับกายปุ๊บเริ่มปวดใช่ไหมเริ่มเมื่อยเวทนาทำงานแล้ว พอมาเริ่มทำงานปุ๊บสัญญาก็เริ่มทำงานแล้วความ จำได้หมายรู้ในอดีตต่างๆเริ่มทำงานแล้วฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้ความฟุ้งซ่านก็เริ่มออกมาละเห็นไหม เริ่มเห็นไหมว่ามันระยิบระยับระยิบระยับออกมาละ นั้นจะบอกเลยว่าการมาอยู่ในธาตุขันธ์แบบนี้นะ มัน มันทรงกำลังใจยากมาก มันทรงกำลังใจยากมากที่จะไม่สร้างกรรมเพราะว่า มันมีตัวล่อเราหลายตัวมากนะ ยังไม่ไปรวมกับกิเลสอีกสามตัวนะ เราคิดดูนะเรามีอายตนะหก เป็นประตูทวารที่จะทำให้เกิดขันธ์ห้ามันทำงานกระตุ้นให้มันเกิดนามรูปที่เกิดการทำงานได้ รวมกันเป็นสามสิบ บวกกิเลสอีกสาม เป็นเท่าไหร่ล่ะเก้าสิบ ตัณหาอีกสาม สองร้อยเจ็ดสิบ อุปทาน อกุศลกรรม คูณเข้าไปดิ ไหวไหม ตัณหาร้อยแปด คูณเข้าไปเลยเยอะมาก ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะในปัจจุบันเนี่ยเราจะเพียงพล้ำง่ายมากเลยครับ แต่ถ้าเราเข้าใจว่าโอ้เนี่ยมันก็กายเนาะมันก็ทำงานตามเหตุตามปัจจัยของมันตามบุญตามบาปที่มันสร้างไว้ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกขีดเส้นไว้หมดแล้วแหละทุกท่านเอ่ย ทุกคนกำลังเล่นละครไปตามบทเรื่องนี้เท่านั้น แต่จิตของท่านน่ะสามารถที่จะหลุดพ้นได้ ถ้าทุกคนไม่เล่นละครเรื่องนี้ไปกับมัน มันแสดงให้เราโกรธเราก็ไม่ไหลไปตามมันมันแสดงให้เราอยากได้ ก็ไม่ต้องไหลไปตามมันเพราะเราเข้าใจว่าเดี๋ยวไม่ช้าไม่นานละครเรื่องนี้มันจะจบแหละ ทุกคนเป็นใครยังไงก็ตามตอนเนี้ยเดี๋ยวไม่นานไม่เกินร้อยปีหรอก เดี๋ยวนิทานเรื่องนี้จะจบแหละ ฉากนี้มันจะจบแหละสั้นนิดเดียวเองแค่ไม่เกินร้อยปี เทวดาชั้นดาวดึงส์ก็แค่วันเดียว ห้าพัน ปีเนี่ยทุกคนมองดูภาพนะ เทวดาท่านมีอายุอย่างเช่นดาวดึงส์เนี่ย หนึ่งวันของท่านคือหนึ่งร้อยปีมนุษย์ สิบวันของท่านก็คือ หนึ่งพัน ปีมนุษย์ ดังนั้นท่านใช้อายุแค่ห้าสิบ วันของท่านน่ะก็ครบ ห้าพัน ปีละเราคิดว่ามันเร็วหรือว่ามันช้า เราเป็นมนุษย์เราคิดว่าโอ้ ห้าพัน ปีนานมากแต่เทวดาบอกว่าห้าสิบวันของฉันเอง คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแค่ห้าสิบปีเนี่ยทุกคนอยู่ในช่วงห้าสิบปีเลยเนี่ยแค่ครึ่งวันของท่านเองท่านยังชวน ชม สวนดอกไม้ยังไม่ครบสวนเลย เราปาไปห้าสิบละ อีกห้าสิบปี ท่านถึงตอนเย็นท่านก็กลับ ที่ของท่านวิมานของท่าน ไอ้เราผ่านไปละช่วงชีวิตหนึ่ง คิดดูนะชีวิตมนุษย์มันสั้นมากนะ ไม่ได้ยาวนะ นั้นในแต่ละวันมันผ่านไปเร็วมากๆ ทุกคนต้องคิดว่าทำอะไรกันอยู่ เราทำอะไรกันอยู่ เตือนตัวเองบ่อยๆ นั้นถ้าเราคิดว่าโลกใบนี้กำลังสร้างอะไรให้เรา เรากำลังจะสร้างอะไรให้โลก อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ภายนอกทั้งหมดอะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกายและจิตของเราเองอะ ทุกคนจะทำไปด้วยความสูญเปล่า แต่ฟังดีๆนะ ไม่งั้นทุกคนจะคิดว่าต่อไปฉันจะไม่ทำสร้างอะไรเลย ฉันจะไม่ทำบุญอะไรแล้ว อันนี้ก็ คิดเผินเกินไป การที่เราสร้าง ผมยกตัวอย่าง การที่เรานำท่านแม่กวนอิมมา ถามว่าหินที่แกะสลักเนี่ย ที่เป็นรูปลักษณ์ของท่านแม่กวนอิมเนี่ย วันหนึ่งก็ต้องสลายใช่ไหม ไอ้เราเองที่เป็นคนรู้จักเองเนี่ย วันหนึ่งก็ต้องสลายเหมือนกันใช่ไหม แต่ครั้งหนึ่งเราเคยมาสร้างบุญสร้างกุศลแล้วนำท่านมาถวายในเขตของสงฆ์อย่างเงี้ย เราตั้งไว้เนี่ย แล้วเมื่อคนมาเกิดความแช่มชื่นใจเกิดความบูชา เราเห็นไหมว่าสิ่งของสลายจริงไหม จริง เราก็สลายใช่ไหม ใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สลายคืออะไรรู้ไหม ความรู้สึกภายในจิตของเรามันจะจำไว้ มันจะติดตามเราไปเรื่อยๆเลย ดังนั้นจิตของเรามีสภาวะจำ มันจะจำอารมณ์ตรงนี้ แต่ว่าของอ่ะ ไม่ว่าควรจะทำบุญด้วยอะไรไงก็เสื่อมใช่ไหม เหมือนคนเอาอาหารถวายพระ อาหารเสื่อมไหม ท่านฉันเสร็จก็เสื่อมเนาะ ถูกไหม แต่สิ่งที่ไม่เสื่อมคืออะไร ความเป็นบุญที่อยู่ในจิตของเรานะ ดังนั้นการให้วัตถุทานอะไรก็แล้วแต่ การให้แรงกายเป็นทานหรือการให้ทานอะไรก็แล้วแต่นี่แหละ สิ่งของพวกนี้มันสูญหมด เหมือนผมมีเงินอยู่ก้อนนึง เงินก็เสื่อม คนให้เงินก็เสื่อม คนรับเงินก็เสื่อมใช่ไหม ถามว่าในเรื่องราวเรื่องนี้มีอะไรอยู่จริงไหม ไม่มี แต่สิ่งที่มีอยู่จริงคือเราตั้งใจถวายเงินบางอย่างเพื่อเป็นกุศลให้กับ อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง อันนั้นน่ะไม่เสื่อม มันจะเป็นอารมณ์ที่ติดอยู่ในจิตเราเสมอ ไปเกิดชาติไหนแล้วก็ได้เสวยบุญนั้น เสวยบุญนั้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลของเรา เราจึงไม่ได้ยึดติดที่วัตถุจริง แต่ก็ต้องอาศัยวัตถุในการที่ทำให้เราเข้าใจความรู้สึกนั้นก่อน นั้นบางคนจะบอกว่าไม่อยากทำอะไรของหยาบๆ แล้วไปคิดของละเอียด แต่คุณจะไม่อินหรอก ถามว่าเพราะอะไรรู้ไหม เหมือนเราคิดอยากจะกินข้าว ใช้คำว่าคิดอยากจะกินข้าวนะ อิ่มไหม ก็จะเหมือนอิ่มนะ เหมือนจะมีความสุขนะ แต่ไม่อิ่มจริง ยกเว้นคุณเดินไปกินข้าวแล้วคุณอิ่มจริง ต้องอาศัยข้าวใช่ไหม ต้องอาศัยร่างกายกินใช่ไหม แล้วความสุขจึงเกิดขึ้น เห็นไหมว่าข้าวก็เสื่อม กายก็เสื่อม แต่ความเป็นสุขนั้นมันเกิดขึ้น ไม่เสื่อม คุณนึกถึงที่ไรความสุขก็เกิดขึ้นเหมือนเดิม ถูกไหม เราลองนึกถึงบุญที่เราสร้างไว้สิ ก็ชื่นใจเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ ท่านจึงบอกว่าอันนี้แหละมันคงอยู่ในจิตของเราตลอดเวลา แต่สิ่งอื่นๆมันจะเป็นอนัตตาหมด แต่ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าสมมุติเพื่อสร้างวิมุตติให้เกิดขึ้นในจิต ไม่งั้นเราจะไม่เกิดความเข้าใจในอารมณ์อิ่ม เหมือนคนนั่งกรรมฐาน ถ้าบางคนถามว่ามานั่งกรรมฐานแล้วได้อะไร คิดเอาว่าน่าจะได้อารมณ์อย่างนั้นได้อารมณ์อย่างนี้ แต่มันไม่เคยนั่ง เราก็จะไม่รู้ว่านั่งแล้วจะเกิดอารมณ์อะไร ถ้าเข้าใจความเป็นจริงแล้วจะเกิดอารมณ์อะไร เหมือนกับคนถึงความเป็นพระอริยเจ้า ถ้าเราไม่เคยเข้าใจ เราคุยกับพระอริยเจ้าท่านก็รู้ว่าเราไม่ถึง เพราะว่าอารมณ์มันไม่ได้ มองภาพออกไหม ดังนั้นสิ่งทุกอย่างเรามาทำวันนี้ก็จริง เวลาเคลื่อนไปใช่ไหม กายเราเคลื่อนใช่ไหม เวลาเคลื่อนไปเสื่อมไหมเสื่อม แต่สิ่งไม่เสื่อมคืออะไรรู้ไหม บุญที่อยู่ในใจทุกท่าน ยังคงระลึกนึกได้มาตลอด ตลอด ตลอดใช่ไหม นี่แหละสิ่งนี้แหละ ไม่เสื่อม แต่ไม่ใช่มันไม่ดับนะ มันก็ดับ เพราะมันอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ ถ้าคุณหยุดนึกถึงคุณก็เสื่อมเหมือนเดิม นั้นท่านจึงใช้คำว่าทรงอารมณ์ ฟังดีๆนะ เวลาไปใช้นะ นั้นเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเกิดความเป็นทุกข์ใจเกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนเหตุที่ทำให้เราเป็นสุขคือนึกถึงกุศลที่เราเคยสร้างไว้ ให้เร็วที่สุด เมื่อนั้นจิตของคุณจะเป็นกุศลปั๊บ แล้วมันจะดึงดูดกุศลมาหาเรา เรื่องบางเรื่องที่เราคิดว่ามันจะคลายไม่ออก เดี๋ยวมันจะแก้ได้ แต่เคยเห็นไหม เราเคยทุกข์กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็เศร้าอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็จะดึงดูดเพื่อนมันมาเหมือนกัน ณวันหนึ่งก็จะคิดวนไปวนมาวนไปวนมาสุดท้ายจิตเราก็ยิ่งเศร้าเศร้าเศร้า ตอนแรกเศร้าเรื่องน้อยใจต่อไปเศร้าเรื่องเกลียดคนละ เห็นไหม แปลกไหม เพราะว่ามันปรุงแต่งไปเรื่อยๆไง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เรายังอยู่ในโลกใบนี้อยู่ ต้องอาศัยก็คือกุศลกรรมนะทุกท่าน แล้วก็อย่าสร้างเลยอกุศลน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะนำให้เราเป็นสร้างกรรมแบบนี้แบบนี้ โดยรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ดลให้คนที่เราไม่ชอบเดินมาอยู่ต่อหน้า สักพักหนึ่งก็เราเห็นปุ๊บก็ไม่ชอบใจละ เห็นไหม นี่คือกุศลทำงาน ถ้าเราไม่มีสติเป็นไง ก็ไม่ชอบใจตามที่เขาดล สิ่งที่เกิดขึ้นคือกรรมใหม่ ก็ย้อนวนอย่างเงี้ย ผมต้องบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าใจความเป็นจริงของกฎของกรรม เราจะรู้เลยว่าโลกใบนี้อยู่ยากมาก แล้วก็เต็มไปด้วยอกุศลกรรมต่างๆ และก็สงสารเพื่อนเราเหมือนกันที่อยู่ในร่างกายแบบนี้ ที่ทนต่ออกุศลกรรมได้ยากเหมือนกัน ถูกไหม ดูดิ อากาศก็ไม่ได้ดี ถูกไหม ท้องฟ้าก็ไม่ได้ดี พื้นดินก็ไม่ได้ดี เดี๋ยวสักพักก็แผ่นดินไหว แผ่นดินเคลื่อน สึนามิมา น้ำก็ท่วม อยู่ก็ยากละข้างนอก พอข้างในอีกเดี๋ยวโลกก็ปั่นป่วน ปวดนั่นปวดนี่ จิตก็คิดนั่นคิดนู่นคิดนี่ โห คิดดูนะ ถ้าเขาไม่มีกรรมฐานรักษาใจ เขาสร้างกรรมสละตะเลยนะ เห็นไหมคนที่สร้างกรรมตอนนี้ มีเพื่อนเราที่ทำให้เราเห็นเป็นครูเยอะแยะ และเขาสร้างกรรมแล้วเขารับวิบากกรรมอะไร เราจะทำอย่างเขาไหม ต้องคิดนะ ทุกท่านนะ วันนี้บุญใหญ่เปิด ทุกคนต้องเอาไปพิจารณา เพื่อนเขาสร้างกรรมให้เราเห็น เขาทุกข์ให้เราเห็น เขาแก่ให้เราเห็น เขาเจ็บให้เราเห็น แล้วก็เขาตายอย่างทุกข์ทรมานให้เราเห็น เราต้องเอามาเป็นครูสอนใจเรานะ ว่าถ้าวันนั้นมาถึงเราอ่ะ เราต้องทรงกำลังใจยังไง เราจะนึกถึงพระทันไหม นึกถึงกุศลที่เราสร้างมาทันไหม เพราะว่าตอนที่ตายมันตายปัจจุบัน มันไม่ได้ตายในอดีต หรือมันไม่ได้ตายในอนาคต นั้นจิตก็ต้องรักษาในปัจจุบัน เราไม่ได้รักษาจิตในอดีตหรืออนาคต อนาคตยังมาไม่ถึงอดีตผ่านไปแล้ว เราไม่ได้รักษามันผ่านไปแล้วช่างมัน กลับมารักษาจิตปัจจุบันดีกว่า จิตดวงที่แล้วคิดชั่วก็เรื่องของมันช่างไป ตอนนี้ฉันคิดดีแล้วอะ ทำไมอะ เราก็ไม่ต้องคิดว่าฉันจะต้องคิดดีตลอด ต้องรักษาในปัจจุบัน ปัจจุบัน เพราะว่าถ้าเราไม่รักษาปัจจุบัน ตายตอนปัจจุบัน เราก็ไปตามปัจจุบันนะ มันไม่มีใครไปตอนอนาคต ไม่มีใครไปในอดีตนะ ยกเว้นว่าเราหลงอดีต มันก็ทำให้จิตเราเศร้าหมอง เราฟุ้งซ่านในอนาคต มันก็ทำให้ใจเราเศร้าหมองเนี่ยมีผลต่อในปัจจุบัน ตอนตายมันก็ตายในปัจจุบัน ดังนั้นการรู้ลมหายใจจึงกลับมารู้ปัจจุบันขณะให้มากที่สุด รู้อิริยาบถนั่งอยู่ก็รู้ พูดอยู่ก็รู้ นั้นผู้ที่ทรงกำลังอยู่อ่ะ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนกิน ทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะทรงอารมณ์อยู่ในวิหารธรรมของท่านเสมอ ไม่อานาปานสติ ก็ภาพพระ ดวงจิต มรณานุสติ อสุภกรรมฐาน กายคตานุสติ ทรงอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ เทวตานุสติ จาคานุสติ ศีลานุสติ เขาจะทรงจิตของเขาอยู่ในปัจจุบันนะ เขาไม่ได้ปล่อยจิตให้เขาไปคิดนั่นนู่นนี่ คิดเพ้อเจ้ออะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายก็เอาเหมือนเราส่งอะไร เขาเรียกว่าบุมแมลงเหรอ เคลี้ยงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหม คิดไปปุ๊บ แล้วก็ดึงกลับมา ทุกข์ไหมเราว่า ทุกข์ อ่ะลองคิดดูก็ได้ตอนเนี้ย ลองคิดคนที่ทำให้เราเกลียดที่สุดดูสิ คิดถึงหน้าออกไหม ชัดเลย ปุ๊บขึ้นมาทันที ยิ่งกว่าฌานสี่ใช้งาน กสิณแบบทรงได้ แต่ถามว่าบอกว่านึกถึงพระ เอ้ยเริ่มพระองค์ไหนดี เห็นไหม แต่คนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมากที่สุดปุ๊บมันฟึบขึ้นมาเลย เห็นไหมว่าจิตของเรามันเร็ว ดังนั้นถ้าเราปล่อยจิตในปัจจุบันของเราทำงานตามไปเรื่อยอย่างเงี้ย เราไม่ทรงอารมณ์ของเราไว้เนี่ย ผมบอกเลยนะว่ากรรมมันเยอะ แล้วเราเห็นไหมว่า คนในปัจจุบันน่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าวิบากกรรมมันเยอะ เขาก็จะใช้ชีวิตตามเหตุตามปัจจัยของเขา ต้องการความสุขอะไรก็สรรหาอันนั้น ทุกข์อะไรก็ไม่อยากเอาอันนั้น แต่สุดท้ายทุกคนก็ดิ้นรนออกไปไม่หมด มันก็ต้องเจอเหมือนกันอยู่ดี แต่อย่าให้ไปตันเหมือนเขาอย่างนั้น เขาเป็นครูเรา ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด มีแต่คนไม่รู้ ฟังดีๆนะ อย่าไปเพ่งโทษเขานะ ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้น เขาเป็นคนอย่างนี้ ผมจะมองเรื่องราวของผู้ผิดพลาดเพื่อสอนใจเราเสมอ เราไม่ได้มองว่าเขาถูกหรือผิด ถ้าทุกคนคิดแบบตรงไปตรงมา ถ้ารู้ว่าสิ่งนี้ชั่ว ใครจะทำ สิ่งนี้เดินไปแล้วตกนรก ใครจะทำ มีคนทำไหม ถามหน่อย ไม่มีหรอก ต่อให้มีก็ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ และคำถามคือยับยั้งชั่งใจไม่ได้จากอะไรล่ะ ก็วิบากกรรมที่สร้างมาใช่ไหม เพื่อนเราอะทนต่อวิบากกรรมไม่ได้ ทนต่อแรงของกิเลสไม่ได้ ทนต่อแรงของราคะโทสะโมหะไม่ได้ เขาก็เลยต้องสร้างออกมา นั้นพวกเราจึงต้องทวนกระแสไง ฝึกหยุดเบื้องต้นด้วยการให้ทาน เห็นไหม ท่านก็สอนเราแล้ว ฝึกหยุดขั้นกลางด้วยการรักษาศีลไม่ทำร้ายใครอีกต่อไปแล้ว คือมันดันดันดันเราอยากให้ด่าอยากให้ทำร้ายคนอื่นแต่ไม่เอาพอแล้วหยุด หยุดด้วยศีลของเรา หยุดขั้นละเอียดขึ้นไปคือมันจะดันให้เราเนี่ยไปสร้างวิบากกรรมด้วยความคิดแล้วก็ทรงอยู่ในสมาธิของเราไง ด้วยอนุสติที่ที่พูดเมื่อเมื่อสักครู่นี้ให้ฟัง อยู่กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ อยู่กับเทวตานุสตินึกถึงเทวดาเนี่ยท่านเมตตาเราเมตตาถึงความที่ให้เราอยู่ดีมีกินดีอย่างเงี้ย นึกถึงศีลานุสติคือศีลของเรามันครบไม่ครบครบไม่ครบอย่างเงี้ยแหละตามนึกถึงอยู่บ่อยๆแล้วก็จาคานุสติคือการให้และโลภของเรามันน้อยลงหรือเปล่า อันนี้แหละคือสิ่งที่ท่านอยู่ในปัจจุบัน ท่านไม่ปล่อยจิตของท่านแบบไปเรื่อยๆนะครับ นั้นที่ทุกคนได้มาสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ผมเชื่อว่าในหกอนุสติเนี่ย ทุกคนได้ดำรงอยู่ คือทุกคนมาเพราะเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคารพในพระธรรมของพระพุทธเจ้า เคารพในพระอริยสงฆ์ของพระพุทธเจ้า แล้ววันนี้มาร่วมการบูชาคุณของท่านแม่ ก็ถือเป็นผู้มีพระคุณคือเทวตานุสติ แล้วก็นึกถึงในศีลานุสติ ผมเชื่อว่าในเนี้ยคงไม่ได้คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วกับใครเนาะ ก็คงละไว้ก่อนสองวันนี้ใช่ไหม แล้วก็มีทานในใจคือให้สิ่งของให้แรงกายให้ธรรมะให้อภัยทาน อยู่ในใจของเราเสมอในช่วงสองวันนี้นะ เชิญชวนสองวันนี้ก็พอนะ แต่หลังจากคอร์สไปคุณจะไปใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่ แต่อย่างที่บอกคือเราสร้างบาปไว้เยอะกว่าบุญ พอเราออกไปข้างนอกมันก็เลยให้ผลแบบนั้นน่ะ นั้นตอนนี้เรารู้แล้วเราก็หยุดสร้างบาปเถอะ อย่าไปสร้างบาปคู่กับสร้างบุญอย่างเงี้ย มันให้ผลไม่ทันกัน มันล้างกันไม่ได้ มันต้องให้ผล สนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามอะไรที่มันเข้มข้นกว่า มันก็จะส่งผลให้เร็วและแรงกว่า นะ ดังนั้น คนที่เขารู้อ่ะ เขาถึงทำบุญแบบเข้มข้น ทำบุญแบบเต็มใจ ทำบุญแบบเต็มกำลัง ผมพูดว่าเต็มใจนะ ไม่ได้พูดว่า จำนวนนะ ฟังดีๆนะ เขาทำด้วยเต็มใจ โดยไม่คิดหวังผลตอบแทน นั่นคือเต็มใจ แต่อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อตอนบ่ายๆใช่ไหม มันยากกับการทรงใจแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร พวกเราค่อยๆทำไปทีละน้อยทีละน้อย แล้วก็ในระหว่างสองวันนี้ ผมขอเชิญชวนทุกท่านให้อยู่กับลมหายใจมากๆ ที่สถานธรรมเราจะนึกถึงลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับเป็นหนึ่งคู่ เอาวันละสิบคู่ก็ได้ ฝึกไป เอาแค่เช้าเย็นก็ได้ นะ หรือตอนไหนไม่ได้นั่งคุยกับเพื่อนก็เอา เก็บไปห้าลมก็ได้ สองสามลมก็เอา ค่อยๆฝึกไป แล้วก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงคือทำอะไรให้มีสติยกไม้อย่างเงี้ย ยกมืออย่างเงี้ย ก็ให้มีสติว่ากำลังยก นั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่ เดินอยู่ก็ค่อยรู้ว่าเดินอยู่ กำลังกินข้าวแต่ละคำก็รู้ว่ากิน อย่ากินความคิด ชอบกินความคิดกันเดินไปลงครัวเนี่ย ไปสังเกตอะไรรู้ไหม สังเกตว่ากินอะไร ไม่ได้ดูอาหารนะ ดูว่าท่านกินความคิดอะไรของท่าน แต่ส่วนใหญ่ที่เห็น น้อยมากที่จะใช้เวลากับความเงียบของตัวเอง น้อยมากที่จะกินข้าวจริงๆ เพราะไม่ได้รู้ว่ารสมันคืออะไร ไม่ได้รู้ว่ากินไปแต่ละคำมันคืออะไรที่กินเข้าไป กินปุ๊บคิดปั๊บ กินปุ๊บคิดปั๊บ กินน้ำอยู่ยังไม่รู้เลยว่าน้ำอะไรเนี่ย กำลังคิดอยู่ นั้นการกินของเราทุกอย่างมันจึงเป็นการกินความคิด ไม่ใช่กินข้าว ไม่ใช่กินน้ำ เอาใหม่นะ ลองดู ลองฝึกดู เอานิดหน่อยก็ได้ ข้าวคำแรกก็ได้ ลองกินอย่าง มีสติสัมปชัญญะแบบบริบูรณ์ดูสิ ข้าวตั้งอยู่ รู้อยู่ มือจับช้อนรู้อยู่ มือกำลังตักรู้อยู่ มือกำลังยกขึ้นมาใส่ปากรู้อยู่ ปากกำลังเคี้ยวรู้อยู่ รสชาติเป็นยังไงรู้อยู่ กำลังกลืนรู้อยู่ กำลังลงคอรู้อยู่ กำลังรู้สึกยังไงรู้อยู่ เอาคำเดียวก็ได้ แต่คนเขาเอาจริงอ่ะ เขารู้หมดนะ อันนี้ฝึกไง มันต้องฝึก ถามว่ารู้นี้เกิดประโยชน์อะไร มันจะทำให้สติของเราเข้มแข็ง ทีนี้พอมันเผลออะไรไปอ่ะ มันจะรับรู้ง่ายว่า เอ้ย เผลอและดึงกลับ เผลอและดึงกลับ เพราะมันไม่ชินกับอารมณ์ที่เผลอ มันชินกับอารมณ์ที่รู้ เห็นไหม แต่เชิญชวนให้ฝึกแต่ในวัดก่อน เพราะว่าอยู่ข้างนอกอ่ะยาก มันมีอะไรล่อเราเยอะนะครับ โดยเฉพาะมือถือของทุกท่าน นี่แหละเป็นตัวที่ ดึงอายตนะทั้งหกของเราออกง่ายมาก แค่เราหยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บ อายตนะไปทั้งหกตัวละ ถามว่าไปเพราะอะไรรู้ไหม ตาเห็นปุ๊บ หูได้ยินเสียงปุ๊บ ใช่ไหม จมูกลิ้นรสกายใจไปละ โดยเฉพาะฐานใจอ่ะไปเลย เห็นข่าวใช่ไหม ยิ่งข่าวตอนนี้นะ จิตไปแล้วนะ ไปอะไร ปรุงดีปรุงชั่วกับเขาแล้วนะ ถามว่าคุณเป็นเขาเหรอ ไม่ใช่ คุณมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาไหม ไม่ใช่ แต่คุณได้วิบากกรรมกับเขา ถามว่าเพราะอะไร เราไปสงสารคนที่ถูกกระทำ เราไปเพ่งโทษคนที่กระทำ ทั้งๆที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย ได้อะไรเนี่ย ได้กรรมกลับมา จำได้ไหมที่ผมบอกว่าทำอะไรย่อมได้อันนั้น คุณไปเพ่งโทษเขาอย่างไร คุณก็จะได้กรรมอันนั้นแห่งการเพ่งโทษกลับมา และคำถามคือการทำอย่างเนี้ย เราเป็นสุขหรือเราเป็นทุกข์ สุขไหม ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านแบบเนี้ย ไม่ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ ก่อความเดือดร้อนให้ตัวเอง ผู้รู้เขาไม่ทำ แต่ถ้าทำ ถ้าเห็นโดยบังเอิญหรือตั้งใจดู เขาก็ดูโดยธรรม ว่าเออโอ้หนอ เห็นไหม สัตว์โลกที่เกิดมาทุกคนล้วนแล้วแต่ ไม่สามารถบังคับมันได้เลย อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมันยับยั้งได้น้อยมาก มันก็เลยต้องสร้างอะไรต่างๆกับคนอื่น โดยทำไปด้วยความไม่รู้ เฮ้ย ชีวิตเราก็เหมือนเขาเนาะ ถ้าเราไม่รู้ ไม่มีครูบาอาจารย์สั่งสอน ตีกรอบให้เราว่าทำแค่นี้นะ อย่าทำอันนี้นะ เราก็ต้องไปรับวิบากกรรมแบบนั้น ต้องไปทำให้คนอื่นเกิดความเดือดร้อนแบบนี้ สร้างเจ้ากรรมนายเวรเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะ เรามองปุ๊บเราก็โอ้ย โชคดีจังที่ เรามีครูบาอาจารย์ ที่ท่านเมตตาสั่งสอนว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อะไรควรอะไรไม่ควร เนี่ยต้องดูโดยธรรม แล้วสุดท้ายคนที่ด่าก็ตาย คนที่ถูกด่าก็ตาย คนที่เพ่งโทษเขาคือเราก็ตาย ถามว่าเรื่องราวทั้งหมด เดี๋ยวก็ลืม มีอะไรอยู่จริงบ้าง ไม่มี แต่โกรธจริงไหม จริงเข้าสู่จิตเราแล้ว อาฆาตจริงไหม จริงเข้าสู่จิตเราแล้ว อันนี้แหละ ซึมไปในจิตเราเรียบร้อยแล้ว ติดตัวไปเลยจ้ะ ข้ามภพข้ามชาติ เคยเห็นไหมคนที่จองล้างจองผลาญกันข้ามภพข้ามชาติ ถามว่าชาติที่แล้วกายตายไหม ตาย แต่อะไรไม่ตาย อารมณ์ในจิต เพราะจิตมันไม่ตายนี่ คุณเครียดแค้นกันมา มันก็พาคุณมาหากันเหมือนกัน แล้วก็มาเจอร่างใหม่ อ่าร่างที่แล้วเป็นผู้หญิง ร่างนี้กลับมาเป็นผู้ชาย สู้กัน แล้วก็เครียดแค้นกันใหม่ อารมณ์ก็ซึมเข้าไปในจิตใหม่ กายก็ต้องตาย เพราะมันต้องแก่ ถูกไหม แล้วก็ไปเกิดใหม่ แล้วก็ไปอาฆาตกันใหม่ ไม่จบ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่า อย่าจองล้างจองผลาญใครเลยลูก มันเหนื่อย เพราะเองก็ต้องมาเกิดทุกครั้งที่มาเกิดเองก็ต้องมาแก่มาเจ็บมาตาย แต่ต้องมาเพราะอารมณ์เดียวคืออะไร อยากฆ่าอีเนี่ย แต่ทุกสลตะนี่ไม่คิดนะ ว่ามันต้องเจออะไรบ้าง ในการเกิดครั้งหนึ่ง แต่เอาสะใจแค่อย่างเดียวคือ มาทำให้มันเจ็บช้ำได้พอแล้ว คุ้มไหมเราว่า ไม่คุ้มนะ ดังนั้นการจองล้างจองผลาญคนอื่นที่เขาทำให้เราเดือดร้อนน่ะ วางไปเถอะ แต่ไม่ได้วางแบบช่างมันช่างมัน ต้องเข้าใจว่าทำไมต้องวาง ต้องใช้ความเข้าใจว่าทำไมเราต้องละ เพราะมันก่อความทุกข์ให้กับเรา แล้วก็ทำให้เราเกิดความเศร้าหมอง นั้นใครที่กระทำกับเราในปัจจุบันให้เกิดความทุกข์ จงคิดไว้เถอะว่าเรามีโอกาสในการใช้หนี้กรรมให้มันหมดละชาตินี้ โชคดีละไม่ต้องไปวิ่งตามหาเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาเดินมาหาเราละ ชำระสะสางกรรมกับเขาให้มันเสร็จ ไม่ใช่ไปสู้รบปรบมือกันชาตินี้นะ ให้มันเสร็จไม่ใช่ ขอขมาให้เสร็จ ไม่ต้องไปขอขมาต่อหน้าก็ได้ ในใจของเราให้มันขาดจากเราก่อน ส่วนเขาจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยอ่ะ มันเป็นเรื่องของเขาละ แต่เราต้องขาดกับเขาให้ได้ก่อน ดังนั้นใครที่ทำให้เราเจ็บสุด แค้นสุด แล้วก็หนักสุดในชีวิต นั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรตัวที่จองล้างจองผลาญเราอยู่ที่ดึงแข้งดึงขาให้เราไม่ไปนิพพานได้ จัดการซะ ไม่ได้ไปฆ่าเขานะ จัดการด้วยการที่ให้อภัยจากจิตของเราขอขมาบ่อยๆ ขอขมาบ่อยๆ แล้วก็โอ้ยไม่เอาละพอละ ถ้าเราจองล้างจองผลาญกันอีกต้องกลับมาเป็นแบบนี้อีก ก็ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกพอละ เลิก ฝึกเอานะ แล้วก็ถ้ามันไม่เจอเจ้ากรรมนายเวรมันทุกข์มากก็ยกประโยชน์ให้ขันธ์ห้าโง่มาเกิดเอง ไม่ต้องไปว่าใครนะ ก็โง่มาเกิดเอง หรือต้องมาทุกข์แบบนี้เอง ถามว่าใครเป็นคนอยากให้เธอมาเกิด มีใครชี้ชวนให้เรามาเกิดไหม ถ้าเราไม่พอใจจะเกิดสักอย่างเดียว เราจะเกิดไหม ไม่ แต่สิ่งที่เราพอใจมาเกิดก็คือเรานั่นแหละ พอใจในการสร้างความชั่วเอง พอใจในอยากกลับมาเกิดเอง งานนี้ไม่เสร็จหนูอยากเกิดพ่อมาช่วยพ่อ แต่หนูไม่ดูกำลังใจหนูเลยลูก อยากช่วยพ่อให้สำเร็จทุกประการ พ่อเขาสร้างบารมีมาเยอะมากแล้วลูก ท่านจะไปนิพพานชาตินี้ละ หนูสร้างบารมีมาเยอะไหม แล้วดันพ่อไปแล้วยังไม่ตามพ่อไปอีก ยังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังเล่นเพลินกันอยู่อยู่ จะไปตามพ่อได้ยังไง ดังนั้นลงมาครั้งหนึ่งนี่ไม่ ไม่ ไม่ได้สร้างบุญเยอะเท่าไหร่หรอกนะ ลงมาใช้วิบากกรรมตัวเองทั้งนั้นแหละ นะถ้าไปได้ชาตินี้รีบไป เจอท่านและรีบไป เจอครูบาอาจารย์ที่เรียนรีบไป อย่ามานั่งรีรอเล่นอะไรกันอยู่ เสียเวลา สร้างความดีสร้างไปเถอะ ความชั่วละไป อย่าไปทำอะไรกับมันเยอะ มันเกิดขึ้นไม่ใช่เราทิ้งไป เอาใจอย่างนี้นะ แล้วก็เดินกรรมฐานเราไปสบายๆ คนอื่นเขาจะถึงไหนเขาจะยังไงเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เราทำของเราอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ณ วันหนึ่งถ้าจิตของเราไปสาธุพระอยู่ที่ไหน อยู่นิพพานขอไปนิพพานที่นั่น พอแล้วกับการเหนื่อยกับการมาเกิดเนี้ย ไปอย่างนี้แหละพ่อว่าเงี้ยไปได้ ไปง่ายๆ อย่าไปไปยาก สายเรานี้ไปแบบง่ายนะ อย่าไปคิดว่าไปยาก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนคิดว่าไปยาก แสดงว่าต้องไปสร้างบารมีอีก คนที่คิดว่ามันง่ายแล้วแสดงว่าเขาสร้างมาจนมันคิดว่าง่ายได้แล้ว แต่กว่าจะคิดว่าง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายนะ ต้องสร้างมาพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้น พ่อท่านจึงบอกเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามคนที่คิดอยากไปนิพพานจริงๆ นั่นคือปรมัตถบารมีเต็มชาตินี้ละ เหลือแค่เขาปฏิบัติ ตามท่าน ตามครูบาอาจารย์ ตามพระเดชพระคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาก็รอด เราต้องตัดช่องน้อยแต่พอตัวแล้วนะ ตอนนี้นะ เออ ไม่ใช่ว่าไป อย่างนั้นอย่างงู้นนี้อยู่เล่นกันอยู่อย่างเงี้ย เราไม่ไปไหนมาไหนหรอกนะ อันนี้ก็ให้กำลังใจนะ ทุกท่านนะ